แม่ค้าหน้ามนคนหน้าสวยอย่างนี้ ชื่อปุ๋ยค่ะ ฉันชื่อปุ๋ย เป็นแม่ค้า ขายของอยู่ที่ตลาดสดสี่มุมเมืองแหลมฉบัง ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอาง แล้วก็ขายขนมด้วย และที่สำคัญ ฉันก็เป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนด้วยค่ะ ในทุกๆวันฉันก็จะมาตลาดสดแล้วก็มาเปิดร้านจ้ะ ร้านของฉันก็มีร้านเครื่องสำอาง ร้านเสื้อผ้า ร้านขายขนม จะบอกว่าโหเยอะจัง ที่จริงแล้วก็มีผู้ช่วยคือสามี และเสร็จจากตลาดตอนเช้า ฉันก็จะแต่งตัว และจะไปดูแลกิจการของฉันเอง วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆจากบริษัทกิฟฟารีน ให้เยอะมาก จึงเป็นที่มาของการเดินทางไปดูแลกิจการของฉัน วันนี้ฉันก็พาน้องสาวมาด้วยนะคะ คุยไปบ่นไปชิมไป วันนี้จะพาน้องไปเที่ยวที่สำนักงานกิฟฟารีนค่ะ เรามาถึงกันแล้วค่ะ อยู่ที่ศรีราชาสวยมากๆเลย ที่นี่เลย เป็นที่ทำงานของฉัน ที่จริงแล้ว ฉันก็คือเจ้าของกิจการที่มาร่วมหุ้นกับกิฟฟารีนนั่นเอง วันนี้เราจะมาซื้อของแล้วก็จะมีคนเยอะแยะมากมายที่มาซื้อของซื้อสินค้า คนเหล่านั้นก็อาจจะเป็นผู้บริโภคและก็คนที่ทำธุรกิจเหมือนฉันด้วย ฉันชอบตรงที่เรามีทุนน้อยเราก็สามารถมาร่วมธุรกิจกับเขาและสร้างกิจการไปกับกิฟฟารีนได้ด้วยค่ะ กิจการของเรานะคะ มีตั้ง105 สาขาทั่วประเทศไทย และพร้อมที่จะให้ทุกคนมาเข้าร่วมในการสร้างธุรกิจไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็เบิกสินค้าเยอะเลยทีเดียว ลูกค้าใช้ดีซื้อซ้ำและซื้อต่อซื้อต่อเนื่อง วันนี้มากับน้องเจแววคนสวยนะคะ เราก็จะมา present สินค้าให้ดูนิดนึงว่าเราได้อะไรบ้าง ดูสิคะ สินค้าของเราอ่ะขายดีทั้งกาแฟนี่ก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ ขายดีเวอร์เลยทีเดียว สินค้าดูแลสุขภาพ สินค้าความสวยงาม สินค้าของใช้ในครัวเรือน เรามีให้ทุกอย่างเลย ไอ้ที่เห็นกองกองอยู่นี่นะคะ ก็มีแต่สินค้าที่เราขายได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ลูกค้าซื้อซ้ำสั่งจริงไม่มีมโนไม่มีเมค ไม่มีทำหน้าม้าใดๆ แต่เป็นของลูกค้าที่สั่งจริงๆ เพราะเราขายดี พอใช้ดีก็ซื้อซ้ำซื้อตลอดซื้อต่อเนื่องและซื้อตลอดไป และหลายคนจากคนที่แค่ซื้อใช้ก็หันกลับมาทำธุรกิจเลยค่ะ และตอนนี้มีระบบสนับสนุนทางออนไลน์จากบริษัทแม่ของกิฟฟารีน ที่เอื้ออำนวยให้กับพวกเราในการทำธุรกิจได้สื่อสารกับลูกค้าอย่างแท้จริงและได้ง่าย ๆเลย เราก็มีโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าทั่วประเทศไทยเลย ซึ่งง่ายมากๆ ทั้งในออนไลน์ทั้งออฟไลน์เราทำหมดเลยค่ะในทีมของเรา เรามีห้องให้เรียนรู้ที่สามารถส่งต่อได้คือทีม coaching 100รายชื่อ ด้วยการสร้าง project manager ด้วยกันวิธีคิดสร้างธุรกิจค่ะ ให้คุณสามารถทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นในการที่ใช้ทุนน้อยๆแต่ต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ ขอบอกเลย ในกลุ่มของปุ๋ยจากตัวปุ๋ยไป ชื่อนางงามทีมกิฟฟารีนก็ดูหน้าปุ๋ยนะคะ คือคนสวยนะคะ ทีมฉันเป็นทีมนางงามทีมค่ะ รวมทั้งผู้ชายด้วยอยู่ในนี้นะคะ คือเก่งทุกคนเลย นี่น้องจ๋าแหววกำลัง present เลสตินให้กับสมาชิกเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับหุ้นส่วน วันนี้ได้2หุ้นส่วนในการเข้าโปรเจกต์กับเราค่ะ ยินดีต้อนรับล่วงหน้าเลยนะ หากท่านยังฟังเราอยู่ณจุดนี้มาถึงจุดนี้ได้ ก็บอกเลยว่าไม่เสี่ยงไม่เสียเพื่อน ชวนคนมาก็ซื้อกินซื้อใช้ได้ตลอด และก็สามารถแปรผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจได้อีกด้วย นี้มีรายได้หลายกระเป๋าดีกว่ามีรายได้ช่องทางเดียว พวกเราไม่ใช่จะซีเรียสในการทำธุรกิจอะไรนักหนา แต่เรามีความสุขในการสร้างธุรกิจไปพร้อมๆกันร่วมกันค่ะ พี่น้องของเราทำธุรกิจเริ่มต้นจากตัวเองนะคะ บริหารงานบริหารทีมตามความสามารถทำความถนัดไปเลยจ้า กลุ่มทีม coaching 100รายชื่อของเราจะมีการประชุมนะคะ รวมตัวกันนะคะ ที่ศรีราชาวันอาทิตย์ และวันเสาร์ที่ระยอง วันเสาร์ที่พัทยาค่ะ และที่สำคัญในวันที่ 14 นี้ที่ระยองเรามีการจัดสัมมนากันค่ะ เชิญนะคะ